พระพุทธเจ้าทรงทรงเล่าเอาไว้ หลายสูตรหลายพระสูตร แล้วก็ทรงแนะนำสั่งสอน พระภิกษุให้ทำตามเช่นนั้นด้วย และพระองค์ก็ทำอย่างนั้นด้วย ประพฤติอย่างนั้นด้วย นะไม่ว่าจะเป็นการ ทางกาย ทางวาจาทางใจ พระพุทธเจ้าตรัสเองนะ พระองค์บอกว่าพระองค์นี้ซื่อตรงต่อธรรม ไม่ ไม่ทำอย่างหนึ่งพูดอย่างหนึ่งไม่คิดอย่างหนึ่งกล่าวอย่างหนึ่ง ไม่กล่าวอย่างหนึ่งทำอย่างหนึ่ง คือพระองค์จะ ตรงไปตรงมานะไม่มีบิดเบือนไม่มีบิดพลิ้ว ในธรรม เวลาเช่นเวลาพระองค์แสดงธรรมอย่างเงี้ย พระองค์ก็เคารพในธรรมนะ เคารพในธรรมตรงที่ว่า บุคคลนั้นจะเป็นคนยิ่งใหญ่สำคัญมาจากแค่ไหนนะ อาจจะเป็นเทพเป็นเทวดาเป็นมารเป็นพรหมหรือว่าเป็น กษัตริย์มหาศาลคหบดีพราหมณ์มหาศาล ก็ตาม พระองค์ก็จะ แสดงสม่ำเสมอกันเหมือนกับแสดง ไม่ว่าจะแสดงกับ เป็นคนต่ำเตี้ย นะเป็นคนที่ ก็ถือว่าในยุคนั้นถือว่าเป็นคนที่ไม่มี ไม่มีเกียรติยศอะไรเลยก็ตาม พระองค์ก็ให้การแสดงเต็มที่ กล่าวอย่างเต็มที่เหมือนกับแสดงแก่ผู้ที่มีอานุภาพมาก นะตรงนี้พระองค์ว่าและพระองค์ก็บอกเป็นหลักฐานว่า พระพุทธเจ้าทุกพระองค์นี้เคารพพระธรรม ทุกพระองค์เคารพพระธรรมไม่ได้หมายถึงแต่เฉพาะพระพุทธเจ้า พระองค์นี้เท่านั้นนะ ทุกพระองค์เหมือนกันหมดเลย ทีนี้ทางอันนี้พูดถึงทางวาจา ที่พระองค์แสดง นะแสดงความเคารพ ในธรรมเคารพใน ผู้ฟังธรรม แต่ทีนี้ทาง ทางกาย ทางกายพระองค์ก็เช่นเดียวกันทางกาย พระองค์ทำสม่ำเสมอ ทางกายนี้ไอ้หลักฐานทางกายนี้มีมากตรงที่ มีสาวกบาง องค์บางท่านได้กล่าวเอาไว้ความงดงามทางกายของพระองค์ แล้วก็มีคนที่แอบ แอบมาบวช แอบมาบวชแอบมาสืบว่างั้นเถอะมาสืบว่าพระพุทธเจ้านี่เป็นพระพุทธเจ้าจริงไหม พูดง่ายๆมาจ้องจับผิดว่างั้นเถอะมาจ้องจับผิดดูว่า พระพุทธเจ้านี่ประพฤติสม่ำเสมอที่สมดังที่คำล่ำลือคนอื่นไหม มามาจับดูทุกอย่างเลยนะ ในอาการต่างๆของพระพุทธเจ้านี่ไม่ว่าจะเป็นมหาปุริสลักษณะ ทั้งสามสิบสองแล้วก็กิริยาพุทธจริยาต่างๆเนี่ยเราหลักฐานตรงนี้เราได้มาจากคนที่คอยมาจับผิดพระองค์นะ คนที่ได้คอยมาจับผิดแล้วตอนหลังมาก็ เขาก็คอยจับผิดว่าพระองค์ทำอะไรบ้างแม้แต่ล้างบาตร แม้แต่ล้างบาตรแม้แต่วางบาตรแม้แต่บิณฑบาต แม้แต่การนั่งต้อนรับพวกเขาเขาจับทุก กระเบียดนิ้วเลย เขาจะจับดูว่าเป็นพระพุทธเจ้าจริงหรือเปล่าเพราะว่าเขาก็มีตำรา พวกพราหมณ์เขามีตำราของเขาว่าถ้าเป็นพระพุทธเจ้านี่ อาจจะละวาสนาได้ ละกิริยาอาการของ ความเคยชินต่างๆที่เป็นฆราวาสเป็นโยมเป็นคนทั่วไปได้ อาจจะมีลักษณะกิริยาการกระทำที่เป็นพุทธะของผู้ที่เป็นพุทธะ คือไม่มีความที่ว่าบกพร่องได้เลย นะเขาก็มาจับดูปรากฏว่า จับดูตอนหลังมาเขาก็เลื่อมใสนะ เกิดศรัทธาเลื่อมใสถึงกันมาบวชอย่างนี้ก็มี ถึงมาบวชเป็นพระอรหันต์อย่างนี้ก็มี นะเพราะว่าเขาเห็นแล้วว่าเออเป็นกิริยาเหมือนที่ตำราบอกทุกอย่างเลย อย่างเงี้ยทางกายนะเขาเรียกว่ามาจับจับผิดกันทางกาย อ่าไอ้ส่วนทางใจเนี่ย ไม่มีไม่มีประวัติเนาะไม่มีประวัติว่าใครจะจับผิดพระพุทธเจ้าทางใจได้ นะเพราะว่ามันไม่มีใครในโลกเนาะ ที่จะมาจ้องจับผิดพระพุทธเจ้าทางใจมันไม่มีใครในโลกทำได้หรอก นะเพราะว่าเป็น นะ พระทัย ของพระพุทธเจ้าเนี่ย ไม่เคยมีบันทึกเอาไว้เลยเนาะแต่พระองค์ก็เคยตรัสไว้บอกไว้ว่าพระองค์นี้ประพฤติตรงทั้งทางกายทางวาจาทางใจ พระองค์ตรงไม่มีอะไรปกปิด แล้วไม่มีอะไรที่ให้บุคคลอื่นปกปิดให้ด้วย นะ แม้แต่บางครั้งบางคราว ในวันมหาปวารณาเนี่ยพระพุทธเจ้าก็ปวารณานะ ปวารณาพระภิกษุสงฆ์ว่าพระองค์มีอะไรบกพร่อง ที่บุคคลอื่น มองเห็นว่าเป็นข้อประพฤติที่ที่ดูไม่สวยไม่งาม ดูไม่ดีพระพุทธเจ้าให้สาวกโจทย์ขึ้นมาได้ นะบรรดาสาวกทั้งหลาย ก็ยอมรับว่าไม่ไม่มีเลยไม่มีจุดที่บกพร่องที่จะจับได้มีความผิดความคดทางกายทางวาจาของพระองค์ไม่เห็น ไม่เห็นอย่างนี้เป็นต้น นั่นแสดงว่าพระพุทธเจ้านี้เคารพธรรมมาก เคารพการแม้แต่ พระองค์ ไปรับทานของบุคคลอื่นอย่างเงี้ย ไปรับทานไปไปบิณฑบาตนั่นแหละ ไปบิณฑบาตนะ บางทีบางพราหมณ์บางบางคนบางท่านเนี่ย เขากำลังทานข้าวอยู่ เขากำลังกินกำลังทานอยู่ มา พระพุทธเจ้าก็เสด็จไปบิณฑบาตตอนนั้นพอดี ตอนที่เขากำลังกินกันนั่นแหละตอนที่พราหมณ์กำลังกิน นะ อ่าแต่พราหมณ์นั้นก็ด้วยความเคารพรักในพระพุทธเจ้า จะเคารพในฐานะของ ของนักบวชผู้ประพฤติปฏิบัติดี อ่าซึ่งเข้าใจกว้างนะเข้าใจกว้างไม่ได้บ่งบอกว่าเขาเป็นชาวพุทธหรือชาวพราหมณ์แหละ นะก็พราหมณ์บางคนก็ใจกว้างขอให้เป็นนักบวช เป็นผู้ประพฤติปฏิบัติดีเป็นพวก นักบุญทั้งหลายเขาทำเขาทำทานทำบุญด้วยทั้งนั้นเขาไม่ใจแคบ นะนะ อย่างนี้ก็ดีหรือว่าเขาเคารพในฐานะที่ เขาเห็นว่าพระพุทธเจ้าเนี่ย เป็นนักปราชญ์เป็นบัณฑิตมีความรู้ มีอาจาระกิริยาอาจาใสน่าเคารพเลื่อมใสอย่างนี้ก็ดีหรือเขาเป็น เลื่อมใสในธรรมได้ฟังธรรม เกิดมีดวงตาเห็นธรรม จิตใจทิฏฐิได้เปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีเกิดความเคารพในฐานะที่ เป็นสัมมาสัมพุทธะ ทำให้เขารู้ธรรมทำให้เขารู้ธรรมเห็นธรรมเคารพในฐานะอย่างนี้ก็ดี อย่างนี้ก็มี นะทีนี้ พราหมณ์ที่เขากำลังทานอาหารอยู่พระพุทธเจ้าเสด็จไป พอเสด็จไปถึงพราหมณ์มันก็เห็นเนาะถ้าเล่าก็เป็นรายละเอียดก็ เรื่องจะยาว พราหมณ์ก็ตกใจเห็นพระพุทธเจ้ามากำลัง นั่ง ทานอาหารอยู่ พระเจ้าเสด็จมาบิณฑบาตก็รีบเลยรีบนิมนต์พระพุทธเจ้า แล้วก็เอาข้าวที่ ที่กำลังทานอยู่นั่นแหละกำลังทาน อ่าบางคนอาจจะสงสัยว่าเอ๊ะมันมันจะไม่เละเทะไม่ปนเปกันไปหมดเหรอ บางคนอาจจะสงสัยอย่างนี้แต่ถ้าใครเข้าไปไปอินเดีย ตอนนี้ก็ยังพอมีให้เห็นอยู่ ไปที่อินเดียเนี่ยเขาจะทานในถาดนะ ในถาด ใหญ่นะเป็นมันเป็นเรียกถาดมากกว่าจะเรียกว่าจานหรือว่ากะละมัง เป็นถาดอ่าเป็นรูปลีลีนะกลมที่จริงนะกลมก็มีรีก็มีนะ แต่ที่เคยเห็นนะเป็นรีลี เป็นทรงเหมือนไข่ไก่ทรงรีแล้วกว้างนะ กว้างหรือไม่กว้างก็คิดดูเถอะ <coughs> เป็นประเพณีของพวกพราหมณ์ของพวกวรรณะพวกพราหมณ์เมื่อกษัตริย์เนี่ย ที่มีวรรณะเดียวกันเขาไม่เรื่องแก่กันเขาจะทานด้วยกัน มาทานทานทานในถาดเดียวกันนะไม่ไม่ใช่ทาน ไอ้คนละถาดอันนั้นก็มีไอ้แบบคนละถาดถาดใครถาดท่านอย่างนี้ก็มี แต่ว่าคนที่เขาสนิทชิดเชื้อสามีภรรยาอย่างเงี้ย สามีกันภรรยากันพี่กันน้องกัน อย่างเงี้ยอ่าพามณีพามนาทั้งหลาย นะเขาก็จะทานด้วยกัน คนละมุมเขาจะเอาปัดเอาไว้เขาจะเอามือกันคนประเพณีพราหมณ์เขาไม่มีช้อนนะเขาจะทานด้วยมือ อาทิตย์ทานมาด้วยมือนี่ก็ติดมาเราคนไทยก็ติดมาน่าจะมาจากประเพณีเดียวกันนะ มาจากวัฒนธรรมของอินเดียนะแต่ว่าเรื่องมือนี่มันเป็นเรื่องปกติหรอกเนาะ เพราะว่าทุกชาติก็มีมือเหมือนกันก็คงทานกันได้ตามตาม ทีนี้ เขาก็จะกัน ส่วนที่เขาจะทานเขาก็จะเอามาผสม เอามาซาวซาวใช้มือซาวผสมผสมแล้วก็ใช้มือนี่แหละไฟ ทานเป็นประเพณีของพวกพราหมณ์พวกกษัตริย์สมัยก่อนเป็นอย่างนั้น ทีนี้ สำหรับ ไอ้อันที่เขายังไม่ได้ทานเขาก็จะใช้มือนี่กันเอาไว้ เพราะว่าถาดมันใหญ่เนาะถาดกว้างใหญ่ เขาก็จะกันไว้อีกมุมหนึ่งแล้วมุมหนึ่งเขาก็ทาน เนี่ยถ้าถ้าใครไปอินเดียยังจะยังเห็นอยู่นะ ยังเห็นแต่ว่าที่จะนั่งทานเป็น คู่กันสองคนสามคนนี้จะไม่ค่อยเจอละ แต่ว่าบางเมืองเมืองอาจจะเจอก็ได้แต่ใครไปเห็นพวกลูกหลานเขาเยอะๆนะ เขาคงจะทำอย่างนี้อยู่ แต่ว่าที่ทานนี่เขาจะทานเราจะเห็นส่วนใหญ่แล้วจะเห็นเป็นถาดใหญ่ๆ แต่ก็แต่พอทานคนเดียวก็ ก็ไม่ได้ใหญ่โตมากนะ ก็โตเกือบเท่าถาดบ้านเรานี่แหละ เป็นรูปลีลี นะก็ก็จะมี พวกกับพวกแก้มอะไรต่างๆเขาก็ใส่รวมๆรวมๆกองกองกองไว้กองใครกองมันอยู่นั่นแหละเวลานั้นก็ก็มีข้าววางไว้ ในนั้นด้วยเวลานั้นก็จับมาคลุกกันซาวซาวซาวแล้วก็ทานอย่างนี้ลักษณะนี้ นะเพราะฉะนั้นแล้วก็มันไม่เป็นเดนนะมันจะไม่เป็นเดนพูดง่ายๆมันก็จะกันเอาไว้ก่อน ส่วนในทานเขาก็จะเอามือกวาดเข้ามากวาดเข้ามาผสมแล้วก็ทาน เนี่ยที่พระพุทธเจ้าไปบิณฑบาตก็ ทานก็กำลังทานอยู่พอเห็นพระพุทธเจ้าก็ตกใจนิมนต์พระพุทธเจ้าหยุดนะนิมนต์พระพุทธเจ้าหยุดแล้วก็รีบเอาถาดที่กำลังทานนั่นแหละ ที่ทานเนี่ยยกยกมาแล้วก็มาถวายพระผู้มีพระภาค ถวายก็ด้วยความที่เขาเคารพรักในพระพุทธเจ้า เขาก็บอกว่าพระโคพระ แต่พระองค์ผู้เจริญก็แล้วแต่นะไอการร้องเรียกเนี่ยบางทีก็ใช้คำว่าพระโคดมผู้เจริญบางทีก็ใช้คำว่าพระโคดมเฉยบางทีก็ใช้คำว่า พระผู้มีพระภาคบางทีก็ใช้ว่าพระองค์ถ้าได้ยินคำว่าพระผู้มีพระภาคหรือว่าข้าแต่พระองค์ผู้เจริญนี่แสดงว่าพราหมณ์นั้นเป็นชาวพุทธ อ่าเคารพนับถือในคำสอนพระพุทธเจ้าแล้ว อ่าเคารพมากเคารพมากนอบน้อมแต่ถ้าได้ยินกล่าวระบุว่าพระโคดมผู้เจริญหรือว่า มหาสมณะก็ดีหรือว่าพระอะไรอย่างเงี้ย กล่าวระบุชื่อระบุโคตรระบุแท้อย่างเงี้ยแสดงว่า เคารพในฐานะเป็นคนดีของสังคมแต่ว่ายังไม่ได้ถึงกับศรัทธาเลื่อมใส ถึงกับเป็นสาวกสาวิกายังไม่ถึงขนาดนั้นให้เราสังเกตดูตรงนี้ถ้าอยากรู้ นะเพราะฉะนั้นบางที จะมีหลายพระสูตรมาก กำลังคุยคุยกันอยู่ดีๆเนี่ยเขาจะเรียกพระพุทธเจ้าเป็นเรียกพระเจ้าโดยโคตรโดยโคตรโดยแท้ นะพระโคดมผู้เจริญพระมหาสมณะแต่ว่าพอฟังธรรมฟังธรรมไปเกิดบรรลุธรรมมีดวงตาเห็นธรรม เข้าใจในธรรมแล้วเปลี่ยนคำพูดเลยเปลี่ยนคำพูด เปลี่ยนคำพูดจากถ้าเราไปดูในพระสูตรนะจะเห็นเลยตอนแรกจะพูดอย่างนี้พอตอนท้ายมาจะพูดอีกเปลี่ยนใหม่เป็นคำพูดแสดงถึงความเคารพนี่แสดงว่าเข้าใจ เคารพยอมรับ นะ แต่คนไหนที่ปฏิญญา สมาทานเป็นชาวพุทธอันนี้ไม่พูดถึงละนะไม่พูดถึงละ นะเพราะฉะนั้นให้เราสังเกตดู ปรากฏว่า พระพุทธเจ้าพระองค์ก็ รับอ่ารับอาหารที่เขาเป็นเดนนะอาหารที่ที่พวกพราหมณ์ที่เขากำลังทานทานอยู่ รับแล้วพระองค์ก็จะ ให้กำลังใจเพื่อไม่ให้ผลแห่งทานก็เขาตก พระองค์ก็ให้กำลังใจว่า พราหมณ์เอ้ย เราเป็นผู้ขอ เป็นผู้คอยขออาหารของผู้อื่นมีชีวิตในการขอ นะของที่เป็นเดนนี่แหละควรแก่เรา ดูสิพระพุทธเจ้านะเนี่ย นะ พระองค์เคารพในทานเขาเคารพในทานนะไม่ใช่เคารพแค่เคารพคนนะเพราะว่าคนนะคุณธรรมของคนนะไม่มีใครในโลกนี้ที่พระองค์จะกราบไหว้เคารพได้ นะถ้าพระองค์กราบไหว้ใครก็บอกคนนั้นตายเลยนะอ่ามาคุณหนักหนามากจนไม่สามารถจะรับได้ อ่านะ ขนาดนั้นเลยเพราะนั้นพระองค์แขกพระองค์เคารพทานเวลาเขาถวายทาน พระองค์เนี่ยพระองค์เคารพทานเพราะว่าทานนั้นเป็นคุณธรรมชนิดหนึ่งการแบ่งปันการเสียสละกำจัดความตระหนี่ มันเป็นคุณธรรม มันไม่ใช่ตัวคนไม่ใช่บุคคล ไม่ใช่คนที่มีกิเลสตัณหาอยู่ องค์แห่งทานนั้นน่ะเหมือนองค์ของความบริสุทธิ์ทั้งหลายทั้งปวงนั่นแหละ นะเพราะนั้น ตรงนี้ก็ก็ก็กล่าวไปถึงถึงถึงยุคสมัยของพวกเรา นะพระคุณเจ้าก็ดี ญาติโยมก็ดีถ้าเมื่อได้ฟังถึงตรงนี้ก็ ขอให้เข้าใจว่า โอ้พระพุทธเจ้าเคารพบุคคลเคารพในทานเคารพในศีลในทานในธรรมทั้งหลาย นะ แม้พระองค์ตรัสรู้แล้วพระองค์ก็เคารพในธรรมที่พระองค์ตรัสรู้นั่นแหละ ขนาดนั้นเลยตอนพระองค์จะหาที่พึ่งพระองค์รู้ว่า คนที่เป็นอยู่โดยไม่มีที่พึ่งนี่ลำบากไม่มีที่พึ่งที่ต้านทานที่พักเนี่ยมันลำบาก เราลองนึกถึงเราว่ายน้ำกันแล้วกันเนาะ ว่ายเป็นชั่วโมงสองชั่วโมงหรือเป็นครึ่งครึ่งวันแล้วแต่ไม่มีที่พักที่เกาะเลยเนี่ยมันจะเป็นยังไง นะคงตะเกียกตะกายอยู่ตลอดเวลาเนาะเพราะนั้นก็คนไม่มีที่พักที่พึ่งเนี่ยมันลำบากพระพุทธเจ้า พระองค์ก็เลยพึ่งธรรม พึ่งธรรมที่พระองค์ตรัสรู้นะ อ่าธรรมที่พระองค์ตรัสรู้นั่นแหละอ่า นะว่างั้นเราลองมองในอีกมุมหนึ่งที่ว่าธรรมที่พระองค์ตรัสรู้คืออะไร ลองลองเรามองดูนะ อ่าเพราะงั้น พระพุทธเจ้ายังพึ่งได้ นะเพราะงั้นพวกเราไม่ต้องกลัวหรอกพวกเราในภายหลังก็ไม่ต้องกลัวว่าจะไม่มีที่พึ่ง พระพุทธเจ้าดับขันธปรินิพพานแล้วเราจะไม่มีที่พึ่งอย่าอย่าไปวิตกกังวลตรงนั้น ให้ดูตรงพระพุทธเจ้านี่ตอนพระองค์ตรัสรู้พระองค์พึ่งอะไรพระองค์พึ่งธรรม แสดงว่าสิ่งที่เรียกว่าธรรมมันคืออะไรนี่มันเป็นเรื่องน่าคิด นะแล้วแต่จะตีความกันไป นะแสดงว่าสิ่งนั้นมันเป็นที่พึ่งได้นะเป็นที่พึ่งได้มันจับต้องได้ทางใจอ่ะ เป็นที่พึ่งได้จับต้องได้ทางจิตทางใจ ดังนั้นอย่าไปนึกว่ามันไม่มีอะไร อย่าไปนึกว่ามันไม่มีอะไรมันต้องมีอะไรแต่เรามองไม่เห็นหรอก เรามองไม่เห็นหรอกเพราะว่ามิติของเราเนี่ย ตาหูจมูกลิ้นกายของเราเนี่ย นะมันมันเห็นได้แค่นี้มีศักยภาพได้แค่นี้ ไม่ต้องพูดถึงอะไรเราแค่พัดลมหมุนเร็วๆหน่อยนะ เราก็มองไม่เห็นแล้วเราก็มองไม่เห็นแล้วเราก็เห็นภาพรวมๆเราไม่ได้เห็นตัวพัดลมกำลังหมุน นะไม่ต้องกล่าวถึงธรรมซึ่งมันมีความละเอียดมากยิ่งกว่าความเร็วของลูกปืนอีก นะเพราะฉะนั้นแต่ว่าสิ่งนั้นมีแน่นะทุกวันนี้เขาพลังต่างๆที่ก็เอามาใช้กันทางโลกเนี่ย เป็นพลังเหลือเชื่อเป็นพลังที่เหลือเชื่อเหมือนมีฤทธิ์เลยเนี่ยส่วนใหญ่เป็นพลังละเอียดขั้นชนิดแบบ เรียกกันอะไรล่ะ แบบ ยิ่งละเอียดมากเท่าไหร่ยิ่งเล็กมากเท่าไหร่ยิ่งมีอานุภาพมาก มันแปลกนะ อ่า มันลองลองคิดดูนะเพราะฉะนั้นวิทยาการสมัยใหม่นี้ต้องเล็กเข้าไปเล็กจนสุดเล็กแหละไปจนถึงไปถึงควอนตัมไปแล้ว เป็นพลังงานที่มันอยู่ทุกหนทุกแห่งทุกที่ไปแล้วอ่านั่นแหละอ่าถือว่าเป็นที่พึ่งนะแต่เราไม่ได้บอกว่า พระธรรมเนี่ยเป็นควอนตัมนะ อ่าเพราะว่าธรรมะนี่ละเอียดมากแค่ไหนผู้เป็นบัณฑิตเท่านั้นถึงจะรู้ได้ อ่าใช้ความนึกคิดก็ไม่ถึง ขนาดใช้ความนึกคิดตึกตามอาการก็ยังไม่ถึงลองคิดดูที่ว่า มันน่าจะมีน่าจะมีความละเอียดมากแต่เป็นที่พึ่งได้ก็แล้วกัน เป็นที่พึ่งลองนึกถึงที่ เราเลี้ยง คนในโลกเนี่ยเลี้ยงลูกเลี้ยงหลานเนี่ย รักลูกรักหลาน มีชีวิตกันเติบโตมาได้ลองไม่มีความผูกพันไม่มีความรักตรงนั้นน่ะ นะคงปล่อยตายกันหมดนะคงไม่มีใครเหลือแสดงว่าตรงนั้นนะมันเป็นอะไรลองนึกดูสิ ลองนึกถึงแค่ความรักนะเนี่ยแค่ความรักนะซึ่ง มันก็ยังทำให้สัตว์รอดชีวิตได้นะสัตว์ตัวเล็กๆกันนะมันเลี้ยงลูกมันนกเนี่ย ถ้าไม่มีความรักมันคงปล่อยให้ลูกมันตายไปแล้วนะเสือไม่มีความรักมันคง กินลูกไปแล้วลองคิดดูที่ว่ามันคืออะไรลองดูอันนี้เราเห็นแค่ตามองเห็นนั่นหยาบๆนะถ้าเป็นธรรมระดับวิสังขารนะเป็นธรรมระดับเป็นที่พึ่งของสัตว์เนี่ยมันต้องละเอียดมากกว่านี้เยอะ นะมันถึงจะสามารถประคับประคองให้โลกนี้เป็นไปได้ เพราะนั้นนะพระพุทธเจ้าพระองค์เคารพพระธรรม นะเราเราเราเนี่ย ถ้าเราไม่เคารพพระธรรมนี่เราไม่เคารพสิ่งที่พระพุทธเจ้าเคารพ แล้วการกราบไหว้ของเรากราบพระพุทธเจ้านี่เรากราบในฐานะไหนล่ะ กราบในฐานะเห็นเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ปาฏิหาริย์เหรอ และปาฏิหาริย์นั้นจะช่วยได้จริงหรือเปล่าล่ะ เพราะว่าเราไม่ได้เคารพสิ่งที่พระพุทธเจ้าเคารพไม่ได้เคารพสิ่งที่พระพุทธเจ้าบอกให้เราเคารพ เราไม่ได้พึ่งสิ่งที่พระพุทธเจ้าบอกให้เราพึ่ง เราไปพึ่งอะไรคิดเอาเองตามอำนาจของความอยากของความโลภความโกรธความหลง เราก็ ทำไปด้วยความสะใจอ่ะนะเหมือนเขาด่ามาเราก็ด่าตอบเขาตีมาแล้วก็ตีตอบอย่างเงี้ย อ่า ลองคิดดูที่ว่ามันมันจะเป็นไปเพื่อการแก้ปัญหาหรือเพิ่มปัญหา นะเพราะฉะนั้นตรงนี้อ่าถ้าถ้าเราเข้าใจ กฎเกณฑ์ตรงนี้แล้ว อ่าเคารพแม้แต่คนให้ทานคนซึ่งเทียบอานุภาพกันแล้ว เขาเหล่านั้นไม่ได้หนึ่งในพันหนึ่งในแสนหนึ่งในล้านของพระพุทธเจ้าแต่ความดีก็ทำความดีอย่างใดอย่างหนึ่งแม้แต่เขากำจัดความตระหนี่ให้ทาน พระพุทธเจ้าก็ยังเคารพในการรับทาน นะเหมือนพราหมณ์อันนี้เอาอาหารที่ทาน อาหารที่กำลังทานอยู่ในถาดนะ เอาอยู่ในถาดที่แบ่งเอาไว้แล้วถ้าทำไมถึงเรารู้จึงรู้ตรงนี้เพราะว่าตาพราหมณ์นี้แกก็บอกว่า อ่าบอกว่า อาหารที่ข้าข้าพระองค์ทานกำลังกินอยู่กำลังทานอยู่เนี่ย อ่าส่วนนี้ข้าพระองค์แบ่งเอาไว้แล้วเอามาเอามือเอากันกีดกันไว้ไม่เป็นเดนขอให้พระองค์จงรับเถอะนะ พระพุทธเจ้าก็เลยบอกว่าพราหมณ์เราเนี่ยนะเป็นผู้ควรกินเดน นะ เรามีชีวิตในการขอของผู้อื่นที่ผู้อื่นให้เป็นเดนเรามีชีวิตอยู่เหมือนกับเปรต ลองคิดดูให้ดีดิ เหมือนเปรตเหมือนเปรตนี่ไม่ได้หมายความเป็นเปรตนะ เหมือนเปรตเพราะเปรตเขาเป็นอยู่ด้วยการอาศัยบุญของผู้อื่น อาศัยบุญของผู้อื่นอุทิศให้ พระภิกษุของเราเนี่ยก็ปรัตถุปชีวิเปรตเหมือนกันเป็นเปรตอาศัยผู้อื่นเป็นอยู่มีชีวิตด้วย ค่อย สิ่งที่ผู้อื่นจะสละให้เพราะฉะนั้นตรงนี้ ก็อย่าได้มีมานะเมื่อ อ่าพระเจ้าประสงค์เราเมื่อได้ยินได้ฟัง คำตรงนี้ก็ อย่าได้ไปโกงตัวอย่าไปแสดงตัวทำเป็นเป็นผู้รู้มากกว่าฉลาดมากกว่าเก่งมากกว่าดีมากกว่ามีศีลมากกว่าเพราะฉะนั้นให้อ่อนน้อมถ่อมตัวเถอะธรรมก็จะปรากฏธรรมก็จะเจริญในธรรมยิ่งขึ้นไปเพราะเรายิ่งมีมานะทิฏฐิบางคนเนี่ย ดูถูกดูหมิ่นเนาะมีอยู่ในฐานะที่ดีๆอยู่ในที่ดีๆมีอาหารดีๆ กับไม่เคารพในทานของคนยากคนจนนี้ไม่ไม่ควรแก่จะเป็นนักบวชนะไม่ควรจะข่มธงชัยพระหันด้วยซ้ำ นะว่าจะออกไป ผจญภัยตามยถากรรมของตนนะ เพราะงั้นไม่ควรจะอยู่ใต้ร่มโพซึ่งเป็นร่มไม้ที่บริสุทธิ์มาก นะซึ่งควรจะมันควรแก่บุคคลผู้มีหิริโอตตัปปะผู้ที่มีฉันทะมีความอดทนนะมีความซื่อมีความตรง นะอย่างนั้นแหละได้ผลแห่งการกระทำอย่างนี้ซื่อตรงในธรรม ก็จะเป็นผู้ที่สามารถทำที่สุดแห่งทุกข์ได้ในอัตภาพของตน อันนี้ก็พอสมควรใช้เวลาเนาะ